สวัสดีจ้าอยู่กับสมร ชาแนลวันนี้ก็จะทำความสะอาดร้านเสริมสวยนะคะ FC นะคะ สวัสดีทุกคนเด้ออยู่กับสมร ชาแนลสมร ชาแนลจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมติดตามสมร ชาแนลนะคะ FC จ้า สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีจ้า วันนี้ก็จะพาทำงานก่อนนะคะทำหลายอย่างเลยวันนี้ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก่อนข่อยสิเข้าไปข้างในเด้อหมูเจ้าอยู่นี่เด้อขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีทุกคนเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะวันนี้ มันมีเวียกหลายมันนี้ เก็บกวาดร้านก่อน สวัสดีทุกคนเด้อจ้า เอาเดี๋ยวเปิด สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ ยายพาทำงานก่อนเด้อพี่น้องเลย ทำงานก่อนนะคะ สวัสดีทุกกำลังใจเด้อ เข้ามาแล้วก็ได้ ฝากดูคลิปย้อนหลังให้ยายด้วยนะคะ มื้อนี้งานหลายเด้อมื้อนี้ มื้อนี้เวียกหลาย เฮ็ดเวียกก่อน ยังไม่ได้แต่งตัวเด้ออาบน้ำแล้วแหละแต่ว่า ทำงานเสร็จเด้ออาบน้ำใหม่อีกยายก็เลยไม่ได้แต่งตัวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเลอะ เดี๋ยวมันจะเปื้อนนะคะ เดี๋ยวยายก็ขี้เกียจเปลี่ยนเสื้อผ้าอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจากพี่น้องหลาย ขอบคุณ FC เด้อ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามานะคะ โอ้ยมื้อนี้เนาะ ยายพาเฮ็ดงานเด้อมื้อนี้ สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้สมรชาแนลนะคะ FC นะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ ไม่มีอะไรก็มีแต่เฮ็ดงานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมรชาแนลจ้า มาสิพาเฮ็ดเวียกแล้วเวียกไปทั้งพุ่นเด้อบัดที่นี้ เดี๋ยวนี้จะหันกล้องมาทั้งทีแล้วเด้อบัดนี้สิเฮ็ดงานแล้วบัดที่นี้ นี่จะทำอันนี้ FC เอ๋ยข่อยสิตั้งกล้องไว้บันไดละพี่น้อง โอ้ย เอาเก้าอี้มาตั้งกล้องมาได้ละเดี๋ยวย่าจะหาเก้าอี้มาตั้งมันจะตั้งไว้บ่เดี๋ยวเด้อ FC หัวของหัวหงายไปละเดี๋ยวเด้อแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวยายจะตั้งกล้องให้ FC ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ เอาเก้าอี้ไปตั้งให้ก่อนเพราะว่ายายสิเฮ็ดเวียกวันนี้จะทำงานนะคะ วันนี้พาทำงานนะคะ FC นะคะ วันนี้งานเยอะนะ สวัสดีค่ะ คุณอะไรเนาะนี่เข้ามาแล้ว คุณเค สวัสดีจ้า ขอบคุณเด้อมานี่ขอบคุณจ้า เดี๋ยวสิพาเฮ็ดเวียก ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ วันนี้ก็จะพาทำงานนะคะ ผู้ใดเฮ็ดหยังอยู่กะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมรชาแนลนี่บ่มีหยังดอกให้เบิ่งนะพี่น้อง ยายว่าจะเอารถไปซ่อมก็ยังไม่ได้เอาไปซ่อมนะคะ เสียรถไปซ่อมก็ยังบ่ฮอดร้านจักเทื่ออยู่ คุณเค สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ มื้อนี้ สภาพนี่สิพาเฮ็ดเวียกก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังอยู่ กินแล้วเดี๋ยวสิพาไป ข้างนอก เดี๋ยวเฮ็ดเวียกก่อน เดี๋ยวจะพาสวยอยู่ใน FC นี่ ข้างๆก็ยายก็ซักหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็ซักหมดแล้วนะคะ ซักเสร็จแล้วจ้า แต่รถบ้านไหนเอาไปซ่อมขี่บ่ทันใดเด้อนี่ รถขี่บ่ทันใดเด้อพี่น้อง รถขี่ยังไม่ได้ ยายก็เลยเอ่อยังไม่ได้เข็นไปซ่อม เพราะว่ามันเดินไปไกลอยู่นะ ถ้าถ้าไปก็ต้องไปตอนตอนกี่โมงอะตอนเช้าๆเลยนะคะ FC ตอนเช้าๆเลยนะคะ วันนี้ก็จะพา FC ทำงานนะคะ งานหลายอย่างเลยนะคะ วันนี้เตรียมถอยรถออกไปแล้ว ไปหาเสื้อแขนยาวมาใส่ก่อนเด้อมันห่อนแห้งอีแม่คอยอีพ่อคอยเอ้ยมื้อนี้มันห่อนแห้งห่อนแห้งเด้อมื้อนี้ห่อนแห้งคักอาบน้ำแล้ว แต่ว่ามันก็ฮ้อนห่อนเนาะเพราะว่า วันนี้หน้าตาก็ไม่ได้แต่งเด้อเพราะว่าเดี๋ยวยายจะอาบน้ำใหม่ยายก็เลย ไม่แต่งหน้าไม่ทำอะไรทั้งนั้น เพราะว่าทำงานเสร็จยายจะอาบน้ำใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะว่าวันนี้อากาศนี่คอยเซเบิงแดด ฝุ่นอีพ่อคอยแดดเบิ่งเห็นบ่ แดดจ้าห่อนแห้งอยู่จำปาดงฝนตกอยู่นี่โอ้ยห่อนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะที่เข้ามานะคะวันนี้ก็จะทำงานอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยว เอาเก้าอี้มาตั้งให้ FC อย่างดีเพิ่นนี่นี่ นี่เห็นไหมยายเอาเก้าอี้มาตั้งให้นะนี่เพราะว่าถ้าไม่ตั้งมันก็ ไม่เห็นยายทำงานเนาะ ยายก็เลยจะเอาเก้าอี้มาตั้งให้ยายก็จะนั่งทำในร่มนี่แหละ โอเค เดี๋ยวยายจะไปรื้อเบาะรื้ออะไรนะลงมาซักเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ FC เอ๋ยอย่าลืมเข้ามาเด้อ ข่อยก็สิล่างนี้ เอา ก็ค่ะ ต้อง พูนพูนต้องเด็กน้อยจ้า พูนเด็กน้อยนั่นเด็กน้อยอยู่นั่นเต็มอยู่นั่น เด็กๆอ่ะขายให้เด็กๆอ่ะ นั่นเด็กน้อยอยู่ในนั่น เออเด็กน้อยโลดเออเด็กน้อยโลด น้องน้องสแตมงง หลานข่อยกำลังงงอยู่พุ่น บอกให้หลานเค้กไปจอดบอกหลานข่อยก็เลยงงตึบอยู่หลานข่อยก็ได้เพราะว่า ยายยายเข้าไปอสมเนาะวันนี้น่ะ รถเค้กมาสวัสดีค่ะ FC สวัสดีทุกคนเด้อลูกสาวแม่มาแล้วขอบคุณหลายๆเด้อลูกสาวแม่มาแล้วนะคะ FC สำหรับคลิปนี้ก็อันนี้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะทำงาน